สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มากับน้องชายผมนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะพาพี่ๆนะกลับไปเยี่ยมสองแม่ลูกหน้าที่ลูกเขาเนี่ยโดนสมิงเนี่ยจับตัวไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินเข้ามาอยู่ทางเข้าแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยจะติดกับถนนเลยนะครับพี่ๆครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับพี่ๆฝนเนี่ยกำลังจะตกเลยนะครับ นี่ทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดิน ทางเข้าไปต่อเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะเราก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยมาเขาเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะครับ เขาอาศัยบ้านเขาอยู่นะแล้วก็ขอสร้างกระต๊อบอยู่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ก็ที่ผมไปเนี่ยที่ผมไปส่งน้องตอนนั้นนะครับ ก็คือตอนกลางคืนนะครับ ผมก็วันนี้เราจะมากันแบบสว่างนะครับ จะได้เจอแบบ ชัดเจนเลยนะครับ ทุกคนก็โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไป หาสองแม่ลูกกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ผมโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าผมไป ไปครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย ไปหาสองแม่ลูกกันเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยติดถนนเลยนะ เราเนี่ยจะเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปไม่ได้ทุกคน เพราะว่ามันเป็นไร่ของคนอื่นนะครับ เจอไหมทุกคนมีคนเลี้ยงวัวด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นไร่คนนะครับพี่ๆครับ นิวจำได้ไหม
ต้องเดินลงไหม
ต้องเดินลงเหรอ
น่าใช่ใช่
น่าจะใช่นะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็มาไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมมาเพิ่งรอบเดียวนะครับพี่ๆ ที่เรามากันเนี่ยตอนกลางคืนเนาะ
อืม
เลยจำทางไม่ค่อยได้นะครับ มีคนเนี่ยเลี้ยงวัวด้วยนะ เดินไปได้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้
อย่าไปเดินของคนอื่นดีกว่านะ ต้นมะนาว
ฝนก็เริ่มมาแล้ว
ก็คือตอนนี้ดูท้องฟ้าเนี่ยครึมๆแล้วนะ ไม่ใช่แค่ครึมแล้วเออฝนจะตกด้วย เพราะว่าตอนนี้ฝนตกปล่อยๆแล้ว กว้างมากนะนิว ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้วยเลยนะใช่ไหม
อืม
น่าจะใช่
น่าจะเริ่มมีแล้ว
ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางไปต่อเลยดีกว่าผมไป พี่ๆครับตอนนี้นะครับ เราก็ได้เดินมาถึง กระต๊อบของสองแม่ลูกแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยฝน
ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วนะครับพี่ๆครับ กูมือ
เออมาแล้วนะ
โอเคเยอะเยอะเยอะ
เยอะ
น้ำมันนั่นแหละ
เยอะด้วยทับไทย
อยู่กี่แจ้งกวยสีเชีย
ดีหรอที่ถ่ายมันช่วงเดี๋ยวมันอ่ะ
ฝนตกนะครับพี่ๆครับ
น้องท้อง
นพูป่ะ
โอ้ย มาว่านะว่าที่ใครอยู่
ไอ้นั่นน้ำมันนั่นแหละ
อยู่เตื้อยให้อยู่เออ
ไม่กว้างนะเนี่ย
อย่าเอาไป
ไอ้นั่น ตีแต่นั่นแหละอยู่
ไป อืมเออ
มีผ้าหวี
เออในพวกเว
อ๋อแต่มีผ้าหวีก็แปลว่า ทำ ไม้กวาดนะครับพี่ๆครับ ไอ้นั่นละเธอช้าแหละ
เธอเหล็กไม่ใช่
ในเชยก็มัดละยี่สิบบาทนะครับ
ไม่ไม่เปิดแล้วก็
น้ำมือน้ำมือบะเชมเอ
ยังมือใช่ไหมเอ๊ะ
อืม เอาเมียว่ะ
เอามีว่า
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายให้ถ่ายหน้าเขาไม่ชัดนะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะเขินกล้องนะครับพี่ๆครับ ไม่เชีย
你这家เหรอ
อืม นี่นะเขาทำกันอย่างนี้เลยนะ นี่ก็เป็น ฝนตกละนี่ก็เป็นลูกเขานะครับพี่ๆก็ช่วยแม่เนี่ย
嗯。
ทำเหมือนกันนะครับ อืม คือฝนตก ฝั่งนู้นเนี่ยฝนตกแรงเลยนะนิว น้องเมียวอ่ะ
เอามีว่า
อ๋อมีหมอยอ่ะก็ไปว่ากินข้าวละ
เอามีว่า 这种他都有。
โอ้โหทุกคนดู ที่หุงข้าวของเขานะแล้วก็มี เขาหุงข้าวยังไงเนี่ยทุกคน เก่ามากเลยนะครับพี่ๆครับ หม้อหุงข้าวหรืออะไรเนี่ย
希望。
วันนี้ผมไม่ได้ซื้ออะไรมาให้นะผมแค่จะมาเยี่ยมดูนะครับ ส่วนนี้ก็หม้อแล้วก็
ไม่จาน
ถ้วยจานก่อนนะ อือหือแล้วอยู่ได้ยังไงเนี่ยฝน
ฝนตกด้วยครับ
ฝนตกด้วยไม่เปียกเหรอทุกคน
用这种这个
อ๋อ
哎呦，那就
โอ้เฉย
ลงมาแล้วครับ
我我去哎，
เดี๋ยวหลีท้องมองคุณสิอย่า
哎，他们他们，
เฮ้ยนิวขึ้นมาก่อน
哦，
มีวัวคนได้นะครับพี่
哎哎哎哎哎哎，
นี่ก็เอ้ยบ้าน โหลมมาแรงครับผมเลย
妈，我我我我我我我，这老什么？这老爹，这老个。
ชิโน่ นั่งลงเนี่ย
โอเคอีนะ
ทำทำให้ทำให้
แล้วเราเจอเจอหรอมัน
ป้าเขาดีๆ เนี่ยแล้วก็ทำอันนี้ให้ป้าเขาดีๆลมมันพัดแล้วมันปลิวอ่ะ
ก็โอ้ยก็ใส่ไปเลย
อืม โหทุกคนครับคือฝนตกแรงมาก
โหมา
นี่นะทุกคนก็หลังคาเขาเนี่ยเป็นสังกะสีนะครับ ชิเฉินนะปะโจ้เหียกันมั้ย
มาโจ้มาโจ้เลยเจ๊มาโจ้เลยรัวเลยทั้งหมด
อ๋อ ตอนฝนตกหนักเนี่ยหลังคาเขาก็รั่วนะครับทุกคน
อ่ามีอะไรแปะไม่รู้จะเล่นเลย
ก็มันรั่วไงเลยต้องแปะ
หมูหมอไม่เจอหน่อยหมูว่าง่าย
อืม เขาก็บอกว่าเขาอยู่แบบ ง่ายๆนะเขาก็ อืม ไอ้หน่อยก็นั่นแหละสีเสื้อ
เดี๋ยวเอาค่ะ มาเอาเสีย
เออเออ เป็นหมักนะครับทุกคน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
อืม
เดี๋ยวพี่พี่เอาค่ะ
มีคนเอามาให้กินนะครับ โอ้โหทุกคน
ยายเขากินหมาเลย
เอ้ยจริงๆเราก็เดินเข้ามาเราก็ขับมอเตอร์ไซค์มาได้นี่เนอะนี่เนอะ
แต่เราไม่รู้อ่ะ
อ่า ลูกน่ะไปแล้วกันเลย
นี่ก็เพลินง่ายง่ายอ่ะ
แล้วก็
อ๋อใส่กัน
ง่ายง่าย
เราต้องแก่อะไรเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นบ้านเท่าแก่ ใช่เป็นบ้านเท่าแก่เขานะครับพี่ๆครับ ก็เท่าแก่เนี่ย
เอาเป่าเยอะ
หา
เอาเป่าเยอะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแกโอทองอยู่
มาที่เรา
อ๋อเขาเก็บไปเลย
อ๋อหมอน นี่ก็เป็นหมอนแล้วก็ผ้าห่มเขานะ
อืม
มีบ้านคนจริงๆเราก็สามารถขับรถมาได้เราไม่ต้องไปจอดนู่นนะทุกคน อันนี้ก็ผมต้องขออภัยด้วยนะที่ผมไม่ได้ซื้ออะไรมาให้แกนะครับพี่ๆชินะ นี่ก็เป็นน้องที่โดน หมอผีสมิงเนี่ยจับตัวไปนะ หรือมาพูดนะใครสีเขีย
อะไรที่
ใครใส่สีเขีย
ใครใส่ที่
พูดไทยเป็นไหม
เอ่อก็จะ
อ๋อน้องเขาเขินเขินนะครับพี่ๆครับ ไอ้นะแต่ไปแต่เปล่านะมาว้องแล้วมา
เออ我来了包。
อืม
我了。
โหทุกคนครับถ้าฝนตกแรงเนี่ยไม่น่าจะ อยู่ได้นะครับน่าจะเปียกนะ ถ้าคนสาดเข้ามาเนาะนิวเนาะ
อืม
ฝั่งนู้นก็มีบ้านคนนะนะนู่น เขาไม่ได้ทำอะไรกินเลยเด้อ มองเขา แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมองของเขาเปล่าไม่รู้นะ
อืม
ดำปิ๊บปีเลยนะครับพี่ๆครับ
นี่นี่ของ
เขาน่าจะเก็บไว้ยำเนื้อป่ะ พวก ทำลาบอะไรพวกเนี้ย ดูมีดที่เขาใช้นะครับพี่ๆครับ สนิมเนี่ยเกาะ นะครับในคิดว่าเราไบเหรอ อ๋อ
ไม่มาเลยแล้วเหลือระบาย
นี่ไบอย่างนั้นทุกคนมีดเขา เอ้ยนั่นโซ่ได้ โซ่ที่แล้วอยู่นะ
สงสาร
เออ
อันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะทุกคนคือ
สงสารค่ะ
ก็เอาปิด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  เดี๋ยวเราต้องแบบต้องมาต่อเติมให้อะทุกคน
สนุกเลย
ก็พี่ๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุนนะครับหรือจะช่วยสองแม่ลูกท่านนี้นะก็ ทักเพจ Facebook ผมได้เลยนะครับพี่ๆ
โจโจ
หืมเขาคือทุกคนเขาอยู่กันแบบลำบากมากเลยนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ได้ยังไงอะแต่ว่าก็พอหลบฝนได้อยู่นะครับ เชื่อลองชอง
เออเราส่ง
นี่นะครับพี่ๆ ฝนหยดลงมานะครับ โหหลังคารั่ว
แข่งกันไหน
หลังคารั่วนะครับทุกคนครับ เอาหม้อเอาหม้อ เอ้ยฝาจะตกจับฝาเลย ลองเชื่อลองเชื่อมาก็เมื่อตาตาเลย ตาด้วย
เออ
เฉยๆตานะ
ส่วนเลย
แต่ให้จูตานะหมอ
อืมไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ก็โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมานั่งคุยกับยายแกนะว่าต้องการอะไรหรือเปล่านะครับผม นะว่าเขาอยากได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะ โอ้ฝนตกหนักมากเลยนะนิว โอเคครับพี่พี่
ไปอร่อย
โอ้พี่พี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เปียกนะครับ เปียกหมดเลยนะเมื่อกี้เนี่ยฝนสาดมา โอเคนี่เลย เปียกหมดเลยอะเนาะนิวเนาะไม่รู้ว่าเขาอยู่ได้ยังไงนะครับทุกคน ก็คือฝนเนี่ยตกแรงมาก นี่เลยนะ เตานะบะโจบะโจสีเหีย
เดี๋ยวนี้มองเลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะ
เตาเปียกนะ เมื่อกี้นะฝนสาดแรงมาก
ถึงว่า
ไอ้นั่นมันเบอร์ตากพรมมาเฉยเหียกันมั้ง
มาตอนละบ้าละ
ก็ผม
อะไรมาเจออยู่แล้ว
อืม
โอ้ละมาเจอมาเจอ
ก็ทุกคนครับผมก็ ถามป้าเขานะว่า ต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่านะเขาบอกก็ต้องการนะแต่ว่าก็ไม่มีใครมาช่วยเขาเลยนะครับพี่ๆเขาบอกนะ พี่ก็ดูสภาพดิครับ หลังคาก็รั่วนะแล้วก็อย่างถ้าฝนตกเนี่ยฝนสาดโดนเต็มๆเลยนะครับพี่ๆ แล้วดูน้อง โอ้โห
เออกลับบ้านได้
จะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยนิว
นี่ก็แล้ว
ฝนตกแรงมากพี่ๆครับ
เออเดี๋ยวนะ
นั่นแหละ
คนไหนคนไหนที่สอนเนี่ยเหรอลูกกระต่ายเนาะ
อืม เขาบอกว่าบางวันเนี่ยฝนก็ไม่ตกนะครับแต่ว่าวันนี้ฝนตกเฉยเลยอ่ะ
เออ ไปก็เรียนอะไร
หลังคาก็รั่วนะนี่
เหมือนอะไร
ดูตรงนี้ก็รั่วนะ รั่วหลายจุดเลยนะครับพี่ๆถ้าไม่ได้ยินผมต้องขออภัยนะเพราะว่าฝนตกแรงมากนะครับ ดูน้ำที่ไหลลงมา เอาไงเดียนิว เจอแบบนี้ผมโคตรสงสารเลยครับ รอบหน้าถ้าเรามาอีกเดี๋ยวเราจะซื้อของกินมาให้เขานะพวกมาม่าปลากระป๋องปลากระป๋องอย่างเงี้ย พวกไข่ไก่นะครับพี่ๆครับ ฝนตกแรงจริงๆ ก็โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยรอฝนหยุดกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งคุยกับ ป้าเขาก่อนนะครับพี่ๆครับว่าจะเอายังไงนะจะให้ผมเนี่ยสร้างกระต๊อบให้เขาใหม่หรือเปล่านะครับ ก็จะลองคุยลองถามเขาดูนะว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่าต้องการอะไรบ้างนะครับ ผมเนี่ยก็จะช่วยเท่าที่ผมช่วยได้นะ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งรอฝนหยุดกันเลยดีกว่านะครับรอฝนหยุดก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านนะระหว่างรอฝนหยุดเดี๋ยวเราก็นั่งคุยกับยายเขาก่อนนะครับผม เอ้ยนาซิเซอร์
เออ อ๋ออย่า
เออ ก็โอเคครับทุกคน นี่นะครับพี่ๆครับตอนนี้ฝนเนี่ยก็เริ่มตกปล่อยๆแล้วนะก็คือดูดิน้ำเพียบเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยฝนตกแรงมากแล้วก็เราต้องเอาสแลนเนี่ยปิดกั้นนะทุกคนสแลนก็เอาไม่อยู่นะดูเปียกหมดเลยข้าวของนี่คือเปียกหมดเลยนะครับนี่นะเสื้อนิ้วก็เปียกนะทุกคนมันอยู่ไม่ได้อะพี่ๆตอนฝนตกนี้ผมบอกเลยลำบากมากฝนเนี่ยอืมบ่เจอแล้วมาเมื่อ
มาตัวมาแล้ว
ไอ้ยันน่ะเซมันไม่สิป้าแหละ
เอ้ยเขาอยู่
เขาก็ไม่
มาแล้วสิ
อืมเมื่อกี้เนี่ยผมก็ถามเขาบอกว่าผมถามว่าเขาเนี่ยจะนอนยังไงนะทุกคนเขาก็บอกนอนก็นอนแบบนี้เลยนะครับอืมเปียกหมดเลยอ่ะพี่ๆครับ
我
เขาไอ้นั่นโอนนั่นโอนไหนเกินแล้วเนี่ย
我
อยู่กันสองคนนะครับพี่ๆครับก็พี่ท่านใดเนี่ยที่อยากจะสนับสนุนหรือจะช่วยสองแม่ลูกอ่ะเอ่อซ่อมแซมบ้านหรือสร้างกระต๊อบให้ก็ทักเพจเฟซเฟซบุ๊กผมได้เลยนะครับผมย้ำนะพี่ๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุนสองแม่ลูกนะครับผมก็ทักเพจ Facebook ผมได้เลยนะครับผม
我让舒服。
อืมเปียกหมดเลยพี่ๆครับผมยังเปียกเลยนะกเมื่อแกมาแกมาถ่ายละ
เออเออ
แกมาแกมาแกสร้างเอามาเมื่อแกคุยใช่ไหม
เออ
ก็โอเคพี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับบ้านนะเดี๋ยวจะกลับไปซื้อข้าวของกลับมาให้นะครับผมเพราะว่าเขาก็ไม่ไม่น่ามีอะไรกินเลยอ่ะผมดูตรงหม้อแล้วนะทุกคนนันเซอมีเนาะออนที่บ้านเลยออนนั่นแหละ
你这这来，
ออนได้มาม่าเยอะปอ
你讲啊，没得了，
ฮะ
没了。
ก็โอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ได้ทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ใครอยากสนับสนุนหรือช่วยเหลือเขานะครับก็ทักเพจ Facebook ผมได้เลยนะครับผมก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปเนื้อเรากลับกันเลยดีกว่า